เอาแล้ว เอาแล้ว เอฟซีครับ ฝนตก ฝนสะ มื้อต่อมื้อหลาย ออกแล้ว เอฟซี มากับสาวหน่อยคือเก่าครับ เห็ดปวกตาบครับ เป็นดอกที่สอง แต่ว่าดอกแรกบ่าวหมูบ่ได้ถ่ายครับ คิดว่าสิย่างไกลบ่เป็นตาพ้อ
บวก
ย่างไปย่างมาพ้อครับ กับสาวหน่อย มาเบิ่งมาลุ้นกัน เอฟซี ว่าขาเขาสิยาวปานใดครับ แต่ว่าทรงขาทรงไอ้ตัวไอ้นี่เขานะครับ งามแล้ว เป็นจั่งใด ยาวบ่ โอ้ย นี่แหละ เอฟซี เห็ด คันเป็นเห็ดปวกเป็นจั่งซี้แหละครับ มันงามอีหลี ประทับใจอีหลีครับ เห็ดปวกตาบ ดอกใหญ่ๆ อื้อ มื้อนี้เป็นมื้อเขาเจ้าเตรียมโตห่อข้าวตอกข้าวต้มนะครับผม สิเข้าพรรษานะ เอฟซี เห็ดเริ่มออกครับ ก็สิได้ย่างเลาะกับสาวหน่อยต่อไปครับ เห็นจั่งซี้แล้วก็มั่นใจแล้วครับว่ามันสิออก เอาจักรูปแหน่สาวหน่อย มั่นใจแล้วครับว่าจั่งใดก็ออก เอ็นหน้าเห็ดมาแหน่ หน้าเห็ด หน้าเห็ด สุดยอดเลย เอฟซี เดี๋ยวมาลุ้นมาหากันต่อครับผม เอาละครับ เอฟซีครับ หลังจากบ่าวหมูจ่มปากจ่มคำครับ ว่าแพ้สาวหน่อย สาวหน่อยพ้อสองดอก ย่างไปย่างมาสาวหน่อยเอิ้นว่า ไปไปไปรถว่าซั่น สิเปลี่ยนจุดครับ สิลงไปหาหม่องเคยหาเห็ดเข้าไค เอฟซี มาพ้อซ้ำ เห็ดปวกครับ ปวกตาบ ออกน่าสิแต่มื้อวาน มื้อวานก่อน คือจั่งใดนี่แหละ เอฟซี เริ่มบานเริ่มเฒ่าครับ คือว่าป่านี่เป็นป่าที่เคยหาเห็ดปวกตาบประจำ เอฟซี แล้วเขาออกอีหลีครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 12 เอฟซี 12 กรกฎาคมครับ เป็นมื้อเขาห่อข้าวตอกข้าวต้ม เตรียมสิเข้าพรรษากันครับมื้ออื่น สาวน้อย น้อย สาวน้อยกำลังมา เอฟซี โอ้ ใหญ่มุมๆครับ เหนียวอีหลี เอฟซี บ่มีคนย่างครับ เพราะว่าเขาเตรียมตัวสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานครับ พวกเซียนเห็ด แม่ใหญ่เฒ่าๆ เพิ่นบ่ได้เข้าป่ากันมื้อนี้ เตรียมงานบุญ ใส่ล่ะ มันสิทะลุทางแล้วนี่ ทะลุทางหม่องรถเฮาจอด ครับ สาวหน่อยย่างมา เอฟซี เห็ดหมู่นี่ต้องแยกกันหา เอฟซี แต่ว่ามันแปนครับ พื้นที่แปนมากๆ เลย นี่ครับ บ่ฮกใน เอฟซี นี่ นี่ครับ คันเห็ดออกคือว่าแนมเห็นดอกเลยครับ นี่ จังซี่ล่ะ แปนครับ ย่างแนมง่ายเลย เอา ให้สาวหน่อยขุด เอฟซี
แต่มื้อวานเลยนะ
แต่มื้อวาน
โอ้ย มันบ่เลิกดอก บ่เอาขา
เห็นบ่
เฒ่าแล้ว
งัดเลยซั่น สับลงไปแล้วงัดคือขึ้น เออ
เห็นบ่
โอ้ย เอฟซี เอ้ย ไปทางเขาแล้วครับ เพาะเสียไว้ โอ้ย เสียดาย บ่คิดว่าเขาสิออกครับ เลยบ่ได้ย่างเลาะกับสาวหน่อยมื้อวาน นี่ครับ
มื้อวาน
ให้เบิ่งในกะต่า เอฟซี ได้เห็ดเฒ่าดอกใหญ่ครับ เห็นบ่ครับ พับอยู่นั่น แล้วก็เห็ดงามๆ นี่ ดอกนี่ สาวหน่อยพ้อดอกที่สอง งามครับ เอามาลุ้นมาหาต่อ เอฟซี ครับ ก่อนสิไปรถครับ เอาแล้ว เอฟซี ครับ เทิงน้อยเทิงใหญ่ครับมื้อนี้ โอ้โห งามๆ เลย เดี๋ยวให้สาวหน่อยเล่าเอาครับ เอฟซี อุ้ย ขาเนี่ย ตัวล้มลงนี่ขายาวครับ มีดปาดเลยเด้อบ่ จับหัวแล้วมีดปาดปัดเลย จังสิบ่ได้ติดดิน เออ จังซั่นแหละ โอ้ งามงามงาม บ่ติดดิน ลาวเลยครับ เอฟซี สาวหน่อยลาวเลยครับ นี่ครับ โอ้ย งามครับ สะออน โอ้โห ยังออกครับผม ยังมีให้เห็นครับ สำหรับเห็ดปวกไก่น้อย เอฟซี <coughs> บ่าวหมูแนมมาว่าได้เห็ดเบี้ยครับ เขามาเบิ่งใกล้ เห็ดปวกไก่น้อย หรือว่าเห็ดปวกแกบ เอฟซี สาวหน่อยเพิ่นเก็บ
ทอดใส่ไข่
ก็แล้วแต่ ผัดก็สิแซ่บเด้เนาะ ผัดกะเพราไง โอ้โห เก็บงามคัก เอฟซี เอ้ย ตีนบ่ติดดินเลยครับ <coughs> คือว่าเขาเกิดในเสื้อเขาครับนั่น เห็นบ่ครับ เป็นคือแกบ เป็นคือไอ้ห้ำนะครับ เอฟซี นะ ทางบ้านผมเลยเอิ้นเห็ดปวกแกบครับตัวนี้ แต่ว่าทางบ้านสาวหน่อยเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยครับ โอ้ย งามคัก ออนซอนเด้ เอาง่ายๆ เลย ออกงาม เอาละ อย่าแหย่เข้าไปคักหลายนะครับ แมงงอด เสียว พี่ เอาเทิงเนี่ย นิดหน่อย โอ้ย เอฟซี งามคักมื้อนี้ ได้เห็ดแกงนี่ครับมื้อนี้ บ่แม่นเห็ดป่น สุดยอดละ สิได้กินแกงเห็ดละ เอฟซี โอ้ยเนาะ ออนซอนเด้ นี่ครับ
มันเกิดสำนีติ ยังมันพุดผิดอยู่
ยังวะ เอา มาลุ้นมาเบิ่งกันต่อครับ เอฟซี บ่าวหมูกับสาวหน่อยสิย่างไปรถมอไซค์แล้วครับผม
เสียม
เอาละครับ เอฟซี ครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ครับ รวมเห็ดปวกล้วนๆ เอฟซี เห็ดปวกตาบสามดอก แต่ว่าได้ถ่ายคลิปสองครับ แล้วก็เห็ดปวกไก่น้อย หรือว่าเห็ดปวกแกบนะครับผม สาวหน่อยเก็บล่าสุดว่าหั่นนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ สำหรับช่วงหาเห็ดปวกป่าเคยได้ครับ เอฟซี มาออกมาสาวน้อย ก็สิสรุปคลิปสำหรับหาเห็ดปวกป่าแรกดอนแรกก่อนนะ FC แล้วก็บ่าวหมูกับสาวน้อยก็สิไปต่อ ฮะ เฮ้อ สิปิดท้ายละ FC เอ้ย สาวน้อยว่านั่นนั่นนั่นว่าซั่น เออ ใส่ ไผ โอ้ย ตั๋วกันคัก ตั๋วกันแน่ ตั๋วฮอดเจ้าของ FC เห็นโฟมเพิ่นว่าเห็ดปวกนั่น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 เพิ่นว่า โอ้ย เนาะ หนักแล้วเจ้า มาสรุปคลิปให้เพิ่นเบิ่ง โอ้ย จะมาหัวเราะกันสุดท้าย ท้ายคลิปข้างเนาะ นี่แหละครับ ผลงานที่ได้ครับสำหรับคลิปแรก FC เดี๋ยวเฮาไปต่อกันข้างในครับ ฝาก FC แฟนคลับคือเก่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลำนำอีสาน กำลังอกกำลังใจให้สาวน้อยบ่าวหมูเด้อ FC เด้อ สุดท้ายท้ายสุด ขอกล่าวคำว่า
หอม
สวัสดีครับ
กินโฟมนึกว่าเห็ด